ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ของนายเกษมสันต์จันแสง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาระงานสอนกระผมได้รับมอบหมายงานสอนห้องเรียนเมจิกคิด รับบริการแบบไปกลับ ทั้งหมด 4 คน และบริการตามบ้าน 3 คน โดยจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลตามหลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา และทักษะจำเป็นพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย กระผมเข้าร่วมอบรมส่งเสริมบุคลิกภาพมารยาทในสังคม ได้นำมาใช้ปฏิบัติตน การแต่งกายถูกระเบียบ การแสดงความเคารพผู้บังคับบัญชา ผู้อาวุโสกว่า พูดสื่อสารอย่างเหมาะสม ซึ่งแสดงออกถึงความมีวินัยที่ดี 2. คุณธรรม จริยธรรมกระผมดำรงตนตามหลักธรรมพระพุทธศาสนา ได้พาครอบครัวทำบุญตักบาตรทางพระพุทธศาสนา จิตสาธารณะในหน่วยงานและชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติและวันชาติวันที่ 3 ธันวา 2564 3. จรรยาบรรณวิชาชีพกระผมเข้าร่วมโครงการพัฒนาการนิเทศกำกับติดตามและการประเมินผล ซึ่งเป็นการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง กระผมได้นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาผู้เรียน ซึ่งกระผมรัก เมตตา เอาใจใส่ ผู้เรียนด้านความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น ทำงานกับผู้อื่นโดยใช้ยึดหลักสามัคคี 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กระผมได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและรายได้ โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง หลักสูตรสร้างความมั่นคงด้านอาหารและรายได้แก่ชุมชน โดยร่วมมือจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 เพชรบูรณ์ ทำปุ๋ยบูกาชิ ในการใช้แปลงผักลดต้นทุน นำวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านมาทำสื่อการเรียนการสอนบล็อกไม้มหัศจรรย์ เพื่อใช้สอนและพัฒนาด้านกล้ามเนื้อเล็ก 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ในสถานการณ์ปัจจุบันการเฝ้าระวังไวรัสโคโรนา 19 ปัจจุบันศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ห้องเมจิกคิดไม่สามารถทำการเปิดภาคเรียนได้กระผมดำเนินการสอนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรมไลน์และออกให้บริการตามบ้านตามที่ปกครองอนุญาต ให้จัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักมาตรการ 6 ขั้นตอน DMHTT กระผมได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้จิตวิญญาณความเป็นครูเต็มความสามารถเพื่อพัฒนาเด็กพิการ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรักศรัทธา ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แสดงเจตคติที่ดีกับวิชาชีพครู ไม่กระทำตนให้วิชาชีพครูเสียหาย ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดีให้ความรู้ความสามารถถ่ายทอดให้กับศิษย์ได้เป็นอย่างดี องค์ประกอบที่ 2 การปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอนกระผมขอยกตัวอย่าง เด็กชายอนิชาคำบ้านคล้อง อายุ 6 ปี ประเภทความพิการบุคคลออทิสติก รับบริการแบบไปกลับ กระผมได้ศึกษาหลักสูตร การศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ พุทธศักราช 2564 กระผมได้ประเมินพัฒนาการด้านร่างกายกล้ามเนื้อเล็ก พบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายกล้ามเนื้อเล็ก ไม่สมวัย อายุพัฒนาการอยู่ในช่วง 1 ปี 6 เดือน ผู้เรียนไม่สามารถต่อบล็อกไม้2ชั้นได้ กระผมได้วางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลร่วมกับผู้บริหาร ผู้ปกครอง ครูการศึกษาพิเศษ นักสหวิชาชีพ ได้สรุปแผนการพัฒนาด้านร่างกายกล้ามเนื้อเล็ก โดยใช้สื่อบล็อกไม้มหัศจรรย์ ได้จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลและแผนการสอนเฉพาะบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีกล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อใหญ่ ที่แข็งแรงใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์กัน กระผมได้จัดการเรียนการสอนร่วมกับผู้ปกครอง โดยผลิตสื่อบล็อกไม้ และติดตามผลการพัฒนาผ่านช่องทางโทรศัพท์ และไลน์กับผู้ปกครองผลปรากฏว่าผู้เรียนสามารถต่อบล็อกไม้2ชั้นได้โดยมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน กระผมได้จัดบรรยากาศตกแต่งห้องเรียนเมจิกคิดเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน และได้ดำเนินการตามระเบียบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยออกให้บริการผู้เรียนตามบ้านเพื่อจัดการศึกษาและให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคล 3. การพัฒนาตนเอง กระผมศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรม ฝึกอบรม สร้างความรู้ ความเข้าใจ นิเทศกำกับติดตาม กิจกรรมอบรมพัฒนางานวัดผลและประเมินผลสำหรับเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ และนำมาใช้ในวิชาชีพครูและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 4. การทำงานเป็นทีม กระผมได้เข้าร่วมประชุมวางแผนปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม ทีมวิทยากรนันทนาการในการจัดกิจกรรม คิดใหม่ใจสุขสนุกกับงาน ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ 5. งานกิจกรรมภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา กลุ่มบริหารทั่วไป งานรักษาความปลอดภัย ปฏิบัติหน้าที่เวรยามกลางคืน งานอาคารสถานที่ได้รับมอบหมายหัวหน้าอาคารชมพูเพชร จัดภูมิทัศน์ จัดสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาดร่มรื่นอยู่เสมอ เป็นผู้ตรวจการจ้าง คุมงานก่อสร้าง และประมาณราคาก่อสร้างภายในศูนย์ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี กระผมให้ความสำคัญ ภาษาเทคโนโลยีเพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง โดยใช้โปรแกรม Zoom Google Meet ประชุมกับเพื่อนครูแลกเปลี่ยนความรู้ ภายในกลุ่มครูด้วยกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอกราบขอบพระคุณกรรมการทุกท่านที่รับชม VTR การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 3 ของนายเกษมสันต์จันแสง ครูผู้ช่วยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณครับ